ทำไมมันเป็นอะไร
หนูไม่ได้เป็นอะไร
ไหวไหมเนี่ย
พี่ก็ถามอยู่นั่น หนูก็ไหวอยู่ไรเนี่ย
ก็เจ้าภาพเขาชอบไงเราเล่นกันดี
ชอบก็คือชอบพูดจริงก็คือพูดจริง
ก็เราก็ต้องเล่นให้ดีเขาชอบเราก็เล่นไปติดติดกันไม่ว่ากี่คืนเขาขอเราก็ต้องเล่น
มาเลย คนที่เป็นเจ้าภาพมันน่ะ อย่าขอเถอะ หนูไหวอยู่ไหม ว่าพี่แต่ว่าหนูโอเคมากเลยพี่นะหนูรักพี่นะจริง
มึงนี่ไบโพล่าปะเนี่ยเฮ้ย ตามอารมณ์ไม่ทัน คุณครับ เราคุยกันมาพักแล้วผมยังไม่เคยเห็นหน้าคุณเลย
ๆว่า ไม่ต้องอยากเห็นเหรอ
ผมอยากเห็นหน้าคุณจริงๆจังๆเลยนะครับหันหน้ามาได้ไหมครับคุณ
ไม่ นี่ก็ตบหน้า
คุณดำดงครับ กลิ่นตัวคุณนี่หอมเหลือเกิน ไม่ทราบว่าคุณใช้น้ำหอมยี่ห้ออะไร
ที่พรส
ผมชอบครับอะไรเค็มๆเนี่ยผมกินหมดแล้วครับ
ใช่ใช่
หันหน้ามาได้ไหมคุณ
อย่า มา
ผมอยากเห็นหน้าคุณจริงๆนะครับคุณดำดง
ทะลึ่ง อย่าทะลึ่ง
หันหน้ามาได้ไหม
ไปเขาหน้าแหกคิ้วแตกเลือดสาด
ผมอยากจะรู้จักคุณให้มากขึ้นจริงๆนะคุณดำด่ง
ไม
คุณลูกกูขันอะไร
โอ้โห คันเลยคันเลยคันยิกเลย ผีทะลึ่ง โอ้โห คัน เดี๋ยวหนูแกล้งมันจะเสียเวลามาก
หันหน้ามาได้ไหมครับคุณ
ได้สิ
คันแล้วครับ
แต่ว่าพี่เป็นแฟนกับหนูนะ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
จริงก็จริงไม่จริงสิ
คือถ้าเกิดเจอหน้ากันนี่คือเป็นแฟนกันเลย
ใช่พูดจริงก็คือพูดจริง
มาเลยครับผมยินดีน้อมรับ
หนึ่ง สอง สาม
อ้าว